ดังไฟดังไฟ ดังไฟมา ดังไฟมาหิงไฟมาหิงไฟ เออไม่ใช่นี่แหละ ไม่ใช่ไฟติดแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ไฟติดแล้วนะพอมันมาไหมล่ะ
อันนี้ไฟลุกละ
<laughs> เออตัวนี้ดีอยู่นิดหน่อยตกใส่ตัวนี้
มีควันเนาะ
อืม
แค่นี้แค่นั้น ชีวิตยำ
คนมันนี่สั่นหัวหน้าเอาไฟเอาฟืนไปไว้ในห้องคน อันนี้เอาไว้ล้างยำหนาวไว้ดังไปเลาะป่าแล้วอย่างบางบางเขตมันฟืนมันหายากครับคนมันหลาย คุณ วู้ฮู้ใครบนฮะนะ ไม่เด้อมาขอ โอ้อลาดโอ้หลายหลายหลาย ว้าว ใส่ไปติ๊กปีก็หมดอ่ะ อันนี้เป็นต้นโอ๊กเอ้ยนี่ ต้นโอ๊ก อันนี้เป็นไม้อัน ต้นไม้อย่างก็ ต้นไม้อัน คริสต์มาสทรีนะแม่นอะไร ต้นพระต้นพายนะ คือผักกูด กูดนี่ล่ำเลยพี่น้อง เออมาไว้ติ๊กๆใส่มันสะดวกสบาย นางเขามีอันติพาอันพามันก็ได้อะพามันเป็นท่อน แนวหนีบนั่นน่ะ แม่นที่เราเรื่องไม่ไหนล่ะนะ โอ้มันใหญ่ฮันมันใหญ่มันนักฮันน่ะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ฮันก่อนเนาะ เอาไว้ฮันเอาตัวน้อยไป
You're gonna roll it.
โอเค
Huh?
วิธีดังดังไฟตัวต้องเอาฟืนตัวน้อยใส่ก่อนที่มันแห้งๆใส่ก่อนอันนี้ใส่มันก็ยากมันก็นั่นติดอ่ะ
You when I'm done.
จะต้องเฮียนเนาะไม่ท่านเนาะ จะต้องเฮียนดังไฟ อ่ะ เก็บผัก มันจะแก่แล้วนะฮะ เออโอ้มันแก่ไว้เนาะเขตนี้เนาะ เออ เออแก่ก็เอาหิบไปหิบไปลานจะเขา เพื่อปลาพระกูดแก่มาเลย โอ้ปลา เออ เก็บไว้หยอดหน่อย อ่าโทษ เสื้อไม่เส้นเอาใส่ขึ้นมันเปียก เออ <laughs> ยุง ยุงลาย เก็บเอาหยิบเก็บหยิบเก็บ <laughs> โอ้ยุงอาละวาด <laughs> หลานอยากกินผักป่า โทรมา เก็บผักอย่างยุงไล่ อยากกินผัดผักกูดอีกแล้วเฮเซนน่ะนะ อ่าฮะเมเซนยุงบักหลายๆอยู่หลุมนะ เมเซน เก็บผักกูดมา อันนี้ป้าปากแกมาไปเก็บผัก ยุ่งมากหลายๆอ้ายแล่นอีกแล้วผมมีคนแล่นอีกแล้วผม คนงามประพาน คนงามประพานลบกล้อง ทางทางนั้นเป็นทะเล ไปทางโพ้นไกลๆเพิ่นเป็นดาวเท้าทางในเมืองใหญ่เมืองใหญ่ ป่าพระกูดอยู่ทางนี้ป่ากูด เจ็บน้ำห้อมข้างหน้ากับนั่นก็มีแต่มันบ่งาม อันนั้นเป็นโรงเรียนนั่นน่ะ ครับครับ เอาผัดใส่หมูสามชั้นก็ได้เอาใส่อันผักเบคอนก็ได้ ใส่เบคอนมันจะล่ำกับหมูสามชั้น เพราะว่ามันมีรสชาติดีของมัน อืมน้ำ นุ่มหลายๆเก็บผักนะ
ในเส้นเบิ่งข้างนอกด้วยค่ะ อากาศ บ่แดดมื้อนี้อากาศดีนะ
รสชาติจริง
อืม
ให้กินข้าวกันนะกินข้าวกัน
กินข้าวไหม อีก
อืม
yummy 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 yummy.
อืม อยากกินแต่ผักพี่ก็จมอยากกินแต่ผัก